อีกอย่างหนึ่งเลยแบบที่ง่ายๆเลยเพราะว่านัทอะเป็นคนที่ขี้อ้อนเลยชอบให้เธอทำให้ไง
อืมไอ้เขาอะขี้อะไร
เป็นเธอเหรอขี้เงียบ จ้าหวัดดีครับเฮ้วันนี้นะครับผมก็มาใน อี พี พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันวาเลนไทน์
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
ก็คือวันนี้มันไม่ใช่เป็นวันวาเลนไทน์ธรรมดานะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบของเรา
กี่ปี
เจ็ดสิบล้านปี
ไม่ที่จะบอกว่ากี่ปีอ่ะคือ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
คือเราคบกันมาเจ็ด
ป
ปีนะคีรับผมก็เป็นเจ็ดปีที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา
ใช่เห็นเขาบอกว่ารักเจ็ดปีดีเจ็ดหน
อ่า
อันนี้คือยังไง
ก็รักเจ็ดปีแล้วก็มาดีเจ็ดครั้ง ไม่รู้ <laughs> เราจะมาเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์นี้หรือวันครบรอบเจ็ดปีของเราสองคนเนี่ยด้วยการมาอธิบายตัวเองหรือคู่ของเราเนี่ยให้ทุกคนฟังหรือเรียกว่า
ใช่
Fact about us กันนะครับผมเป็นเรื่องราวของเราสองคนว่าเป็นยังไงกันบ้างทำอะไรกันมาบ้างหรือบางคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ของเราเนี่ยก็คือยังไม่เคยรู้มาก่อน
Fact about ใช่มีหลายคนน่าจะรู้จักพวกเราดีแล้วแหละแต่เราอยากให้รู้จักพวกเราแบบลึกลึกเข้าไปอีกเออ
อ่าลึกขนาดไหน
ลึกจนแบบสุดไปเลย
ลึกจนหาทางไม่เจอเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับผมโอเคมาข้อแรกเลยเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรอะไรยังไงบ้างมา
อ่ะแนะนำตัวเลย
นัทนะครับผมก็ชื่อนัทนี่แหละแต่ว่าชอบให้คนเรียกว่านัสเตอร์เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันได้ไม่เหมือนกับคนอื่นเขาเออ
เพราะว่าอะไร ใช่เหรอ
<laughs> เอาตอนแรกเธอรู้จักเขาว่านัสเตอร์หรือนัทก่อน
นัทเฉยๆไม่มีเพื่อนชื่อคอมพิวเตอร์ที่มหาลัยก็เลยเอาเป็น
เออนัทก็ชื่อนัทเฉยๆนี่แหละทุกคนแต่ว่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ
เวลาคนเราอ่ะ
มันต้องมีไอเดียมาก่อนดีว่าทำไมถึงอยากชื่อนี้
ไม่ อ๋อมาเธอเคยคิดอย่างนั้นเหรอเออนี่ขนาดแฟนตัวเองยังไม่รู้เลยว่าที่นัทตั้งนัตเตอร์เพราะอะไรคือนัทเคยเห็นแบบว่า
ใช่
พาสเตอร์อ่ะเคยเห็นไหมหรือเอ่ออะไรที่เตอร์เตอร์อ่ะหรือแบบเชอร์เชอร์หรืออะไรเงี้ยซึ่งเราเห็นบ่อย
อ๋อ ใช่เพื่อนมาที่บ้านเรียกว่านัตเตอร์ไหม
ไม่
เรียกว่าเรียกว่าอะไร
<laughs> ก็อีนัท <laughs> ก็อีนัทอย่างนี้เลย feel แบบรู้จักกันแล้วก็เรียกกันมานานอย่างเงี้ยก็ก็เรียกนัทนัทนัทอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วชอบไหมชื่อนัทตั้งแต่เกิด
เอาจริงนะไม่ชอบพูดตรงๆเลยไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกว่าโหล
เพราะว่าอะไร โหล
ใครๆก็ชื่อนัทอ่ะเพื่อนเธอมีชื่อนัทไหม
โอ้โห ทุกคนมันก็ชื่อโหลอยู่แล้วแหละต้องแบบมาเติมเพิ่มไง
ใช่อย่างนัทเนี่ยไม่อยากซ้ำใครปะให้มาแบบว่าสมมตินะนัตตี้ไม่ได้
ใช่
<laughs> นัทอะไรกันอะไรมันอื่นไม่ได้แล้วว่านอกจากนัสเตอร์อย่างเงี้ยแล้วเป็นบอสบอสก็เป็นบอสบอสซัมแต่มีเยอะแล้วนี่ใช่ไหม
อ่ะสมมติเขาเป็นบอสอ่ะ ทำเก่ง
อ่ะต่อเลยนัทนะครับก็ชื่อณัฐพงษ์ทองลิ่มเนาะชื่อจริงเลยวันเกิดเนาะก็สิบสี่พฤษภาอีกสามเดือนอ่ะวันนี้วันที่สิบสี่แล้วก็อีกสามเดือนก็สิบสี่พฤษภา
ใช่ อ๋อใช่จะถึงวันเกิดแล้ว
วันเกิดของนัทพอดีก็อย่าลืมของขวัญนะคะ
ก็ก่อนก็เอาตัวไปพอไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
ว้ายของขวัญปีนี้นะทุกคนเดี๋ยวออนอวยพร
อ๋อ โอเคมาถึงบอสกันดีกว่าป่ะบอสก็ชื่อบอสก็ชื่อบอสนะครับ
เสียใจ
อ๋อไอเดี๋ยวหาให้
ของขวัญก็คืออยากได้ของชิ้นใหญ่ของใหญ่จุกจุก
จุกอยู่แล้ว
แน่นแน่นเน้นเน้น
แน่นอยู่แล้วเน้นอยู่แล้ว จัดให้เด็ดเน้นอันนี้คือบอกใครบอกเขาหรือบอก
ว่า บอกเธอแล้วก็บอกคนดูด้วย
อ๋อ ชื่อณัฐพงษ์เหมือนกันเลยนะครับใช่
อืมใช่อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือชื่อของเราคือณัฐพงษ์และกดสะกดเหมือนกันทุกตัว
อืม จริง
ก็คือนอนเนนแผ่นอากาศถอฐานปอพานงองูแล้วก็สอสารากรัน
ใช่อันนี้อันนี้คือชื่อของเราแบบตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดใช่ของเราเลย
ทุกตัว ตั้งแต่เกิดของเรา โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนนะ
เลยที่แบบเออเราไม่ได้มาคบกันแล้วเปลี่ยนชื่อให้เหมือนกันนะ
เออเออเออ
ใช่เห็นชื่อนี้แล้วแบบจะเปลี่ยนเลย
ทำไม
มันเหมือนกันเกินไปอ่ะใช่พอคนพอไปแบบโรงพยาบาลหรือว่าอะไรเนี่ยพอคนเรียกอ่ะก็ชื่อนัทนัทพงศ์
มันซ้ำกันเกินไปเนาะ ใช่ อย่างตอนที่ไปคลินิกเนี่ยเธอพี่เขาก็จะบอกณัฐพงษ์เอ้าแล้วเมื่อกี้ก็ณัฐพงษ์เอ้างง
เออใช่ นี่ก็นัทพงศ์พี่เขางงไง
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนดีกว่าเนาะ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนแล้วกันแต่ชื่อเดียวชื่อเดียวกันเป็นแฟนกันก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่
อ่ามันก็ดูแบบว่าผมลิขิตได้มาเจอกันเฉยอะไรอย่างนี้
อืม
โอเคต่อมานะครับเป็นเรื่องที่สองเลยเรื่องของนิสัยดีกว่านิสัยส่วนตัวของเราสองคนเนี่ยบอกได้เลยว่าบางคนน่ะเหมือนเห็นแต่เราใน
อืม
YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะคิดว่านัทเป็นคนแบบนี้พี่ว่าเป็นคนแบบนี้แต่จริงๆนิสัยจริงๆของเราเลยนะคือนัทเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่ไม่ชอบทำอะไรเอง
ใช่ ก็ขี้เกียจนั่นแหละ
<laughs> คำว่าไม่ชอบทำอะไรเองเท่ากับขี้เกียจ
ไม่ ก็พูดขี้เกียจคำเดียวก็จบ
อยากให้พวกมันดูดีอ่ะ
<laughs> ไปไม่ได้แล้ว
ก็นั่นแหละก็คือนัทเป็นคนที่ไม่ทำอะไรเองเลยชอบให้พี่บอสอะทำให้อีกอย่างหนึ่งเลยแบบที่ง่ายๆเลยเพราะว่านัทอะเป็นคนที่ขี้อ้อนเลยชอบให้เธอทำให้ไง
อืมไอ้เขาอะขี้อะไร
เป็นเธอเหรอขี้เงียบ
ชอบดูหนังแนวไหน
อ่าถ้าเรื่องหนังเนี่ยพูดตรงๆเราสองคนค่อนข้างที่จะดูหนังกันบ่อยเอ่อ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งในโรงหรือที่บ้านเนี่ยก็
ใช อืม
Netflix เนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วหนังที่น่าชอบดูแล้วรู้สึกว่าเออเราต้องอยู่กับตรงนั้นตลอดเลยอ่ะคือหนังแนวกดดัน
กดดัน
อ่าอ่ายกตัวอย่างเช่น Squid Game อย่าง Squid Game เนี่ยเป็นหนังที่รู้สึกมันกดดันมันแบบว่าจะผ่านไปได้ไหมมันมีความรู้สึกลุ้นไปด้วย
ได้น่าติดตามต่อเรื่อยๆใช่ไหม
อ่าใช่น่าชอบหนังอะไรก็ที่มันรู้สึกว่าต้องน่าติดตามไม่ใช่หนังเอื่อยเป็นเส้นตรงหนังเอื่อยเส้นตรงคือดู
อืม
อี พี เดียวแล้วจบเลยของเธอ
ก็คือของเขาก็หนังแฟนตาซีแบบ ซีจี
อ้าว
เวอร์เวอร์เงี้ย
อ่าอันนี้เห็นด้วยเพราะเธอชอบบอกเองว่า
ใช่
ถ้าไม่เวอร์ไม่ดู
จริงและอีกอย่างหนึ่งนะคือหนังเปิดตัวต้องทำให้เราอยากดูต่อ
อ่า
ถ้าแบบเปิดตัวมาแล้วเนิบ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 ๆเลยคือเดินเดินออกจากโรง
ปิด หลายเรื่อง
จริง
หลายเรื่องแล้วที่เราไม่แบบเราเชิดเลยนะเรื่องเงินที่เสียไปค่าตั๋วเดินออกจากมันแบบว่าน่าเบื่อมากอะไรเงี้ยแล้วก็เดินออก
ชอบหนังประเทศไหนที่สุด
โอ้ยตอนนี้นะพูดตรงๆเลยเกาหลี
ใช่เกาหลีมาแรงมาก
ตอนนี้เกาหลีจริงๆอืม
ซีรีส์แบบซอมบี้ก็ต้องเกาหลี ราชวงศ์ก็ต้องเกาหลีถ้าจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มอีกตัวหนึ่งอยากมีไหม
อ่าอยากมีไหมแล้วเป็น
ไว้เห็นโมชิพอดี
มาชี้มาชี้มาชี้ครับมาชี้มามาชี้ไปออกกล้องหน่อยครับผม มึงคิดว่าต้องไงการ์ดไม่มา
เฮ้ยไม่จับวิ่งมาจับเลย
<laughs> เริ่มที่เธอก่อนเพราะเขาอยากรู้ว่าถ้าเธอ
ตอนจริงๆอ่ะตอนเนี้ย
เอาแบบจริงๆจากใจเลยนะ
อยากได้หมาแบบตัว
เอายังยังคงเป็นหมาเหรอ
เอออยากได้หมาตัวใหญ่ๆอ่ะเพราะว่ามีหมาเล็กหมดแล้วไงหมาเล็กแบบมันมันชอบเชิดใส่อ่ะเวลาไปกอดเวลาอะไรมันก็แบบดิ้นดิ้นออกอะเห็นปะ
อืม
เออถ้าเป็นหมาใหญ่น่าจะแบบเออกอดแล้ว
อบอุ่น
ใช่ไปกอดแล้วมันน่าจะแบบเออนอนเฉยๆแบบเนี้ยไปนอนด้วยเล่นด้วย
อืมจริงจริงของนัทเนี่ยจะไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวนัทพูดไปกับหลายคนมากคือนัทอยากได้ลิงกระรอก
งู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่งูงูน่ากลัวไป <laughs> คืออยากได้ลิงกระรอกรู้จักใช่ไหมลิงตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นแหละมันทำให้เขาเขาไปเห็นของพี่นี่มาชาชาที่เธอชอบฟังเพลงเขาอะเห็นใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ เห็นลิงแบบน่ารักน่ารักใช่ไหม
น่ารักมากเป็น feel แบบว่าเล่นกับเราแล้วก็ขี้อ้อนแล้วก็คุยรู้เรื่องด้วย
จริง ไม่แต่แพงมาก
เริ่มต้นนะห้าหมื่นห้าบาทไอ้ห้าหมื่นห้าพันบาท
อ๋อฮะ จริงเหรองั้นงดก่อน
จริง งดก่อนเนาะ
ใช่
อืมแล้วของขวัญวันเกิดเขาไม่ได้เหรอ
เลี้ยงเองไหมอะ
<laughs> ไม่เลี้ยงเองด้วยนะ
ชอบกินอะไรกัน
อาหารที่ชอบ
ใช่
อ่ะเธอก่อน
สำหรับเขาเหรอเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่าอาหารแบบ
อืม
street food อ่ะแบบอาหารข้างทางอ่ะ
ไม่ค่อยชอบกินหรูมาก
ไม่ไม่ชอบกินหรูเลย
อ่า
ใช่
อันนี้น่าจะพูดให้พี่บอสดีกว่าแล้วพี่บอสพูดให้นัทเมื่อกี้พูดไปแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ต้องรสจัดด้วย
จริง
เป็นคนชอบกินรสจัดสิ่งที่บอสชอบต่อเลยก็คืออ่าน้ำแตงโม
ไม่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นถ้าเจอก็กินได้
<laughs> ไม่ นัทอยู่ด้วยทุกวันจนนัทเห็นว่าแบบทำไมคนนี้กินแต่น้ำแตงโมอ่ะ
ไม่ ไม่คือไปเดินตลาดใช่ไหมแล้วแบบมันก็มีน้ำอัดลมนู่นนี่นั่นอ่ะแบบไม่ค่อยชอบอะ
กินน้ำแตงโม
ชอบกินน้ำปั่น
เดี๋ยวพูดต่อน้ำแตงโมน้ำมะพร้าว
อ่ะ เป็นคน healthy ไงถ้าเป็นนัดดอนัดนัดชอบ
<laughs> ง่ายมากกว่าเขาอ่ะ
ทุกอย่างที่เขาทำให้อ่ะ
อืมใช่เหรอ
หรือไม่จริงอ่ะนัดเป็นคนที่ไม่ชอบกินอาหารข้างนอกเลยต้องให้บอสไปซื้อของมาทำให้เองอ่ะ
ก็ใช่แต่ว่าจริงๆมันมีอ่ะอย่างพวกชาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อชานมไข่มุกกินทุกวัน
<laughs> อ่าเนี่ย
กินแทนข้าวอ่ะ
บางวันเธอยังบ่นเขาเลยใช่ไหมว่าไม่เห็นหาข้าวเลยนะหาแต่น้ำใช่ไหม
ใช่
<laughs> เรื่องราวระหว่างเราที่คบกันมาที่อยากจะเล่ามุมมองของนัทกันเนาะคือเรื่องราวของนัทที่ตั้งแต่คบพี่บอสมาเนี่ยส่วนใหญ่เลยน่าจะเป็นเรื่องที่ความทรงจำคือช่วงแรกๆเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ยยากเนาะเพราะว่าตอนนั้นนะพี่บอสก็อยู่บ้านพี่บอสนัทก็อยู่บ้านนัทซึ่งไกลกันมาก
ใช่ มา
เธออยู่ในเมืองเลยส่วนนัทอะอยู่นู่นเลยนอกเมืองใช่ไหม
และอีกอย่างตอนนั้นก็ไม่ได้เปิดตัวเลยไงว่าคบกัน
คือเวลานัทพาพี่บอสไปที่ที่บ้านเกิดนัทอะคือที่ใต้และมีคนถามนัทก็ต้องแบบทุกคนว่าอ๋อเพื่อนที่สุรศักดิ์
โอ้โห เพื่อนดูหน้าด้วยเพื่อน
<laughs> คือตอนนั้นทุกคนรู้ไหมว่านัทอะตื่นเต้นแล้วก็ใจเต้นแรงมากเพราะว่าโหมันเป็นการโกหกที่แบบน่าเกลียดมากอะและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเลยคือเราสองคนเนี่ยเริ่มต้นจากการไม่มีอะไรเลย
อืมอันนี้อันนี้ขอเล่าเองดีกว่าคือตั้งแต่แรกๆอะที่เราคบกันเราก็เริ่มจากศูนย์อะไม่ที่ไม่มีอะไรมาก่อนอะเออแล้วก็เออเก็บตังค์ด้วยกัน
อืม คือเราอ่ะก็ย้ายอยู่ด้วยกันก่อนพอย้ายอยู่ด้วยกันเราเริ่มจากเล็กๆเลยคือหอพัก
อ๋อหอพัก
อ่ะเป็นหอพักเก่าๆแกๆ
โอ้โหตอนนั้น่เดือนละห้าพันเรายังคิดหนักเลยว่าเราจะมีตังค์จ่ายไหม
อ่า ใช่อันนี้โอ้โหนี่คือเป็นเรื่องที่แบบพอนึกถึงทีไรเรารู้สึกว่าเออเราผ่านจุดนั้นมาได้อะมันแบบดีจัง
และคือและคือหอพักคือน่ากลัวมาก
อ่าคือเดือนละห้าพันยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟเนอะแต่ว่าค่าไฟโหดมาก
ใช่ เพราะไฟโหดมาก
และนัดกับพี่วอสประหยัดด้วยกันทำอะไรไหมไม่ค่อยเปิดแอร์
อ๋อ
คือพูดตรงๆจริงๆทุกคนนี้ไม่ได้พูดโอเวอร์นะเมื่อก่อนเราไม่ค่อยมีเงินจริงๆต่อมาย้ายไปเป็นคอนโด
ใช่ก่อนที่เราจะทำ YouTube กัน คอนโดเราก็ไปเช่าเอาอันนี้เดือนละหมื่น
คอนโดเดือนละหมื่นอันนี้พูดกันแบบราคาตรงๆเลยเดือนละหมื่นคราว่นี้เริ่มเหมือนขยับแต่พอเราเดือนละหมื่นปุ๊บเราก็เริ่มมีการหาเงินเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช ใช่ครับ
อ่าต่อจากคอนโดปุ๊บเราก็ย้ายมาอยู่
ก็ ที่ห้องห้องเช่า
ห้องเช่าเราไม่กล้าเรียกว่าบ้านเช่าเลยนะเพราะมันเล็กมาก
มันเล็กมากทุกคนอันนั้นเดือนละหกพัน
หกพันอ่าจากหมื่นเหลือหกพันแล้วนะเพราะว่าอะไรแต่
อ่ะ ใช่คือเราเลี้ยงหมาอยู่บนคอนโดแล้วคือเขาเขารู้ไงเออก็เลยต้องย้ายมา
อืม นี่คือเหตุการณ์ จุดนั้นแหละจุดที่เป็นบ้านเช่าอ่ะมันทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เราอยู่อ่ะมันเล็กเกินไปเริ่มหาบ้านก็ได้บ้านหลังนี้แหละที่เราต้องการ
ใช่เราก็พยายามเก็บตังค์กันมาแหละเพื่อแบบเออหาบ้านเอาเราเคยร้องไห้ให้กันและกันเลย
แล้วก็ เอออ่ะเชื่อว่ามีหลายคนเหมือนเหมือนเหมือนจะเล่นนะแต่เชื่อว่ามีหลายคนอยากรู้นะ
ใช่ เอาจริงๆนะบอสไม่เคยร้องไห้ให้แบบเออให้ใครเลยแต่เป็นครั้งนั้นครั้งเดียวที่บอสแบบร้องไห้ออกมาเพราะว่ามันรู้สึกว่าเหมือนเราเสนออะไรไปอ่ะนายก็แบบเหมือนเราคิดว่าที่เราเสนอไปมันดีกว่าไงแต่นั้นก็ไม่โอเคอ่ะเหมือนตอนนั้นมันกั้นไม่อยู่แล้วมันก็เลยเออพูดไปร้องไห้ไปน้ำตามันมาเองแหละ
อืมจริงอันนี้
แล้วพอร้องแล้วพอร้องไห้ไปตอนนั้นมันก็โกรธมากอ่ะแล้วมันก็แบบเหมือนจะร้องไห้ตาม
อ๋อจำได้แล้วคือตอนนั้นแหละตกลงที่จะไม่ถ่ายกันแล้วเออคือตอนนั้นต่างคนต่างทะเลาะไม่ไม่คุยไม่อะไรกันแล้ว
ใช่ ไม่คุยกันแล้วไม่มองหน้าแล้ว
ก็ คราวนี้เขาก็ขึ้นรถเลยจำได้แล้วตอนที่เธอขับรถออกมาเขาก็ขึ้นรถพอขึ้นรถปุ๊บคราวนี้เธอออกออกจากห้างเลย
ใช่แล้วขับเร็วมาก
เออพอออกจากห้างปุ๊บครั้งนี้เธอก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มร้องเริ่มอะไรของเธอแล้วก็พูดว่าแบบเนี้ยเธอทำนู่นทำนี่ให้ทุกอย่าง
อ๋อ
พูดอะไรให้ทุกอย่างเนี่ยแล้วคราวนี้นัดฟังฟังปุ๊บเออก็จริงเว้ยแล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองเออใช่วะแล้วทำไมเราถึงจะยอมให้เขาอีกนิดนึงไม่ได้นั่นแหละก็เลยทำให้นัดร้องไห้ตามแล้วก็ขอโทษนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปใหม่
กลับไปใหม่ไปถ่ายไปถ่ายไป
ใช่กลับไปถ่ายต่อจำได้ใช่ไหม
ใช่
อืมถ่ายต่อตอนนั้นถ้าใครอยากให้ทุกคนไปถ่ายดูเองแล้วกันน้ำตาจะซึมๆนิดนึง
แล้วเรากลับไปง้อด้วยวิธีไหน
ก็แล้วแต่คนคิด
เรามาบอกกันดีกว่าว่าทำไมเราถึงได้คบกันนานขนาดนี้จนถึงเจ็ดปีเลย
ทำไมเราถึงคบกันถึงเจ็ดปี
ใช่
ทำไมไม่เลิกกันตั้งแต่แรกๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเริ่มที่ใครก่อน
ใช่ เริ่มที่เธอก่อนนะ
อ่า ว่าแหละโอเคทำไมถึงคบกับพี่บอสนานถึงเจ็ดปีย้อนนิดนึงคือนัทเป็นคนที่ค่อนข้างเบื่อง่ายเป็นคนที่นิสัยนะเบื่อง่ายแต่เรื่องอาหารไม่ค่อยเบื่อใช่ไหม <laughs> จะกินของซ้ำๆเนาะอ่ะพูดถึงผู้ชายที่ผ่านมาก็ได้ผู้ชายที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเร็วแต่พอมาเจอพี่บอสยอมรับตรงๆช่วงแรกๆมีที่แบบเบื่อ
เบื่อ
เบื่อบ้างเบื่อบ้างนะเราอยู่ด้วยกันทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีเกินไปจนมันรู้สึกว่ากลับมาก็เจอนอนก็เจอกินก็เจอคุยก็ไอ้มันมันมันก็นิดๆหน่อยๆแค่รู้สึกตรงนั้นเฉยๆ
อ่าแล้วเออแล้วทำไงถึง
แล้วเหตุผลทำไมถึง
ใช่ทำไงถึงให้ไม่เบื่อ
อืมแต่สิ่งเดียวเลยที่ทำให้นัทรู้สึกว่าพี่บอสไม่ควรที่จะหายไปจากนัทเลยนั่นก็คือ พี่บอสทำทุกอย่างให้นัทได้ตามที่นัทอยากจะให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆเรื่องใหญ่ๆหรือเรื่องยังไงก็ตามวันนี้พูดแล้วจะร้องอีกแล้ว
โอ้
พี่บอสเป็นคนที่ไม่เคยที่จะแบบเหมือนคนอื่นๆเขาเท่าไหร่ เพราะคนอื่นๆเขาบางทีอะเราพูดอะไรไปใช่ไหม เขาก็จะไม่ค่อยรับฟังหรือไม่ค่อยเห็นด้วยหรืออะไรก็ตาม แต่พี่บอสอะก็จะแบบรับฟังเห็นด้วยแล้วก็พร้อมที่จะไปด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งนัทอะเป็นผู้ที่ชอบพูด เป็นผู้ที่ชอบที่จะหรือชอบให้คนเข้าใจอย่างนึกออกปะไม่ชอบให้คนมาย้อนแย้งว่าแบบเขาพูดอะไรไปแล้วไม่เอาไม่เอานู่นนี่อะไรเงี้ยชอบให้คนเห็นด้วยชอบให้คนแบบเออคอยตามอะไรเงี้ยเป็นคนอย่างนั้น ซึ่งพี่บอสอะยอมยอมนัทหมดเลยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนั่นแหละจุดนั้นแหละเลยทำให้รู้สึกว่า
แต่ไม่ยอมอยู่เรื่องเดียวก
คือ
็คือไม่กลัวแฟนไม่กลัวแฟน
ไม่กลัวแฟน
เดี๋ยวทำให้กลัวคอยดู
ไอ้ <laughs> พี่วัด
<laughs> เนี่ยก็น่าเห็นไหมนั่นคือเหตุผลนะครับที่นัทเนี่ยไม่เคยคิดจะให้พี่บอสไปไหนอีกเลย
ขอตายตรงนี้เลยกันจะได้
แม้แม้กระทั่งรู้ไหมจากเป็นจากตายก็ห้ามจาก
เมื่อกี้พูดกันอยู่เลยว่าตัวห้ามตายจากเขาเลยนะ
เออนัทพูดข้างบนเนาะ
เออถ้าตายไปแล้วเขาบอกตายตามแน่นอนอยู่ไม่ได้ไม่มีใครทำอะไรให้
อ๋ออยู่ไม่ได้นัทอยู่ไม่ได้จริงๆนัททำอะไรไม่ได้แล้วก็พี่บอสคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของนัท
วันนี้ก็เป็นวาเลนไทน์ที่เป็นวาเลนไทน์เหมือนทุกปีที่เราผ่านกันมาใช่ไหมแต่ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษแล้วอืมก็เพราะปกติเราก็มอบความรักให้กันทุกวันอยู่แล้วไง
ใช่ อืม ใช่
ถือว่าวันนี้ก็พิเศษหน่อยก็วันนี้ก็เขาไม่มีของให้เขาไม่มีของให้
เขาไม่มีของให้
เอาแล้วพูดทำไม
ล้อเล่นมีให้ดิแหมได้หลายของ
อ่า เอาหมายถึงของจากเขาเหรอ
รับรับเป็นเงินสดเท่านั้น
โอนไปมีอยู่สองร้อยมั้งตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวเขาไปหยิบให้นะ
ระหว่างรอพี่บอสไปหยิบของขวัญนะครับผมช่วงนี้เนี่ยต้องมาบอกกันเลยว่ากระแสของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยคือมาแรงมากๆเลยใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือไม่รู้จักเนี่ยคือแบบตกเทรนด์มากๆเลยและทุกคนเชื่อไหมครับว่าเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยเราสามารถสร้างให้เป็น หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้อ่าแอปนี้เลยครับผม IQ Option นั่นเองนะครับซึ่ง IQ Option นี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันเอาไว้สำหรับเทรดหลากหลายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำการใช้กันนะครับอันดับแรกเลยเราก็มาลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพอเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยข้อดีของ IQ Option เลยเขามีบัญชี demo นะครับให้เราเนี่ยได้ทดลองเทรดดูเอ้ยคือมันดีมากๆเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยที่ยังไม่มีความรู้เรื่องของคริปโตหรือว่าเรื่องของการเทรดเนี่ยก็สามารถที่จะมาทดลองเล่นได้บางอย่างเนี่ยเราก็ยังไม่มีข้อมูลมากพอเนาะแล้วก็ลองเชิงไปก่อนอ่ะพอเราเริ่มรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงคราวนี้เราเริ่มลงเงินจริงไปได้ก็มีให้เราเนี่ยได้มาเทรดหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Option Binary Digital หรือ Forex หุ้นเราก็มีเหมือนกันนะครับและตอนนี้เนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยคือเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับนี่เงินดิจิตอลเช่น Bitcoin หรือ อี ที เอช เนี่ยก็มีครบหมดเลยสินค้าโภคภัณฑ์หรือ อี ที เอฟ เนี่ยเราก็มีนะครับข้อดีของตรงนี้เลยคือเราสามารถเลือกเลือกการดูนะครับเป็นแบบแท่งเทียนนี่เอาไว้ดูง่ายๆเลยเห็นไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถคาดการณ์ได้ว่าตลาดเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงเดี๋ยวนะจะทดลองมาเล่นดูนะครับใน Bitcoin ไปเลยเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับให้กราฟเนี่ยมันขึ้นไปถึงจุดที่เราพอใจก่อนและพอได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเทรดอีกรอบนึงตอนนี้เราก็รออย่างใจเย็นไปก่อน โอ้โห เห็นไหมครับว่าเพียงไม่นานเองนะ นัดรอแป๊บเดียวเอง ได้กำไรมาเยอะเลย โอ้ คือแบบง่ายสะดวกมากๆเลย มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนคงอยากที่จะเทรดแบบนัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวนัดนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่อยากจะทดลองเล่นแบบนัดเนี่ย ก็เข้าไป search ได้เลยว่า IQ Option นะครับผม และที่สำคัญเลยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนเนี่ยจะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนนะครับผม
นี่ครับ
อะไรเนี่ย
เอามาเซอร์ไพรส์ถึงนี่เลย
อ๋อเขากำลังเทรดอยู่เลย
จริงเหรอโอ้กราฟขึ้นเยอะมากอ่ะแต่อันนี้ก่อนของขวัญ
อืม เออ อะไรเนี่
ของขวัญวาเลนไทน์ไงเดี๋ยวน้อยใจว่าไม่มีให้
ย โอ้โห กล่องใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ อืม แล้วมันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพาไปเปิดดีกว่าอยากรู้ใช่ไหมคืออะไร
อ่านได้ อยากรู้มากเลยน่าจะเป็นรถกุญแจรถเบนซ์หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคืออันนี้บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องร้องว้าว
อุ้ยตื่นเต้น ว้าวเลยเหรอ
ปกติเราก็ให้แต่ของที่มันสำเร็จรูปอยู่ทุกครั้งใช่ไหมทุกปีเขาก็ให้แบบของที่สำเร็จรูปที่มีอยู่แล้วไง
อืม
แต่ครั้งนี้มันเป็นของที่ต้องทำเอง
อืม จริงปะเนี่ย เอ้ยดีอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีชิ้นเดียวบนโลกอะดิ
แล้วก็สามารถ ใช่
อ่า
มันสามารถเก็บไว้เป็นความทรงจำได้
อุ้ยอยากรู้แล้วว่าคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวรีบแกะเลย
อันนี้เหมือนเปิดกล่องสุ่มป่ะ
แต่มันไม่ใช่กล่องเลยมันเป็นแบบ
อ๋อไม่ใช่กล่องได้ไงกล่องนี่กล่องใครอยากเห็นพวกเราเปิดกล่องสุ่มคอมเมนต์มาหน่อย
เอ้ามันไม่กล่องเหรอ เอ้ยมีไหมอ่าเดี๋ยวเราจะซื้อจริงสุ่มจริงเลยนะ
เออ อยากให้เราไปซื้อที่ร้านไหนคอมเมนต์มาเลย
เพราะว่าตอนนี้เราก็บ้ากล่องสุ่มนะ
ใช่คือเราเคยซื้อมานะแต่เราไม่ถ่ายคลิปนะ
เอาไปเล่นไป กรอบรูป
ใช่แล้ว
อุ้ย อันนี้อะไรอะสองอันนี้
ของอันนี้คือ
คืออะไรเอ่ย อุ้ยหนักอยู่นะ
น่าจะเป็นสีเพราะว่าเราต้องมาระบายเอง
อุ้ยมีสี ฮะ และเขาไม่มีหัวศิลปะเลยนะ
จริง มันทำง่ายมาก
จริงเหรอ ไหนดูสิ อุ้ยแผ่นใหญ่มากทุกคน เอาไม่เห็นมีรูปอะไรเลยทุกคน ดูดิพี่บอสแกล้งอีกแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะ รูปเนี้ยนะปริ้นข้างบนก็จบแล้วนี่
มันไม่ได้ง่ายแบบนั้น
แล้วมันอะไรเนี่ย
ก็บอกแล้วมันต้องระบายเองไงประมาณน่ากินนิดนึง
จากร้านนี้นะครับ Snap Me
มาเราเริ่มทำกันดีกว่า
Three hours later.
ทุกคนคือตอนนี้ก็ใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนทำอยู่คนเดียวอีกคนนึงก็ไปหาอะไรกินอยู่ฮะโอ้ย
เสร็จยังเอ่ยเขากินจะอิ่มแล้วนะ
ไม่มาช่วยเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปช่วยเราอิ่มก่อน
ทำเป็นเหมือนเปิดพิธีตอนแรกอะ
A few moments later.
เสร็จแล้วนะครับเย้แต่เสร็จแบบคนนี้สลบไปแล้วตื่นได้แล้วตัวเอง
ยังไม่หลับเลย
นี่นะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับแต่เรายังลอกไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูคือเราไปสะบัดสีใส่เห็นไหม
ความอาร์ตขึ้นมาอีกใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วจะเป็นรูปนี้นั่นเอง ขึ้นยัง ทุกคนรู้ไหมตอนเนี้ยตีห้า
ตีห้าแล้วทำตั้งแต่ตีไหน
เอาตั้งแต่มาตีหนึ่งตีสองตีห้าแล้วเพราะว่าแบบเกียร์นู่นเกียร์นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาสะบัดสีอะไรอีกก็เลยแบบไม่ไหวแล้วจ้าขอไปนอนนะบ๊ายบายทุกคน
ใช่
Happy Valentine Day ครับ